ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยม สาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า ทุติยเทวสูตรสูตรที่ว่าได้เรื่องพระนามของท้าวสักกะ ท้าวสักกะที่เราได้ยินได้ฟังเนี่ย มีชื่อหลายชื่อแต่ว่าที่มาของแต่ละชื่อนั้นก็มีที่มาที่ไป ไม่ใช่ว่าจะตั้งกันมาลอยๆในพระสูตรนี้จึงได้เนื้อหาสาระที่อาตมาภาพจะได้นำมาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟัง เนื้อความในพระสูตรนั้นก็มีว่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ท้าวสักกะจอมเทพเมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์อยู่ในกาลก่อน เป็น มานพชื่อว่า มาคะเพราะเหตุนั้น จึงได้พระนามว่าท้าวมาควาน ได้ให้ทานมาก่อนเพราะเหตุนั้นจึงได้ นามว่าท้าวปุรินททะ ได้ให้ทานโดยเคารพเพราะเหตุนั้นจึงได้นามว่าท้าวสักกะ ได้ให้ที่พักอาศัยเพราะเหตุนั้นจึงได้พระนามว่าท้าว วาสวะ ทรงคิดข้อความ ตั้งพันได้เพียงครู่เดียวเพราะเหตุนั้นจึงได้พระนามว่าท้าวศาสนาย ทรงมีนาง อสูรกัญญานามว่าสุชาเป็นประชาบดีเพราะเหตุนั้นจึงได้พระนามว่าท้าวสุชามบดี เสวยราชสมบัติอันยิ่งใหญ่ใน หมู่เทพชั้นดาวดึงส์เพราะเหตุนั้นจึงได้ พระนามว่า ท้าว เทวานะ มินทะ ภิกษุทั้งหลาย ท้าวสักกะจอมเทพเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ อยู่ในกาลก่อนนั้นได้สมาทานวัตบท7ประพฤติในวัตบท7อย่าง บริบูรณ์เพราะสมาทานวัตบท7ประการอย่างบริบูรณ์จึงได้ นามว่าท้าวสักกะนั่นเอง ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรสังยุตตนิกายสกาตวรรคพระไตรปิฎกเล่มที่15ข้อที่258หน้าที่376อาตมาภาพนำมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาและเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติ การเป็นท้าวสักกะการเป็นเทวดาในโลกสวรรค์ก็ไม่ได้ยากอะไรโยมถ้าโยมยึดหลักของท้าวสักกะที่ทำ ก็คือไม่ว่าจะเป็นการให้ทานไม่ว่าจะเป็นการให้ที่อยู่อาศัยหลากหลายเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดีเป็นกุศลธรรมเป็นบุญเป็นกุศลที่จะทำให้เรานั้นไปสู่ภพภูมิที่ดีได้ ในอนาคต แต่อนาคตก็ยังอยู่อีกไกลแต่ปัจจุบันก็มีความสุขนั่นเองอาตมาภาพ